สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ เอ้านี่ช่างแต่งหน้าตัวนี้
สวัสดีค่ะ
อ้าวมันยังหนีมาผู้ยังอยู่นี่
สวัสด
เขาไปจ่ายไฟค่าไฟบอกเฮ้ยแล้ว
ี สวัสดีพ่อใหญ่หน่องนะครับครับพ่อพี่นี่มาขับรถบัสแล้วบ่
อันหอทำรถบ้านอันเดียว
พ่อมาขับรถบัสเป็นบ่
เอ๊ะ
คันใดพ่อครับคันใดคัน
อัน อีฮุ
ยืนสูหยังล่ะ
อีฮุ
ตั้งปักบ่
อีฮุ ยังไม่อีสุกสุกโอ้ยสุกเอาน่ะนะ
มันคือหน้ามืดแท้
เอาพ่อเหมือนจังไหนไฟบ่มี
พี่
ไปบางแสนปะ
แสนใด
แสนเอาบางแสนเอิ้นมามีงาน
บ่เอาสรุปแล้วมื้อฮื้อเด้
ไม่รู้ บางแน่มีคน
<laughs> ผมคืออยากให้แท้
มาโซนนี้อาจจะไม่มีงาน อาจจะคอยไปกรุงเทพ
รอกลับกรุงเทพติ เพิ่นว่าหรือเจ้าว่า
ฉันว่า
โอ้
เอาเพิ่นก็เว้าแบบอยู่
ข้อยคือเมื่อยแท้คันว่าบ่มีงานข้อย จักสิไปอยู่จั่งใด เดี๋ยวจั่งว่ากันไปไสมาไสก็ได้
เอา ไปบ่
เดี๋ยวจั่งว่ากันเดี๋ยวจั่งว่ากัน บ่ได้รับปาก ไปไสดอกบางส่ง สวัสดีพระเอกต้นครับ เอาบ่แม่นติ <laughs> ว่าอยู่คือสิย่อส่วนได้ พระเอกต้นย่อส่วน เป็นเว้าหลายเท่าเอื้อยเอ้ยเฮ็ดงานนั่นน่ะ
ให้เป็นงานค่ะเขาเลิกแล้ว
สวัสดีนางเอกนะครับนางเอกหยังนี่
แล้วอีกก้อยเดี๋ยวเนาะ
ก้อยหยัง
ก้อยชาลี
ก้อยนี่บ่ <laughs> อ๋อนี่ก้อย
นิ้วก้อย ไปเก็บของ
เออไปไปไป โอ้โหคือดึงเรียนมาสั่น จะบ่เมื่อยติเอ้ย แล้วมีทางย่างไป แม่ไปไสนั่น ไปไสน่ะ
ไปนั่ง
อันจักผู้ใดสิตอบบัดนี้ถามผู้หนึ่งผู้หนึ่งตอบ ถามเจ้าแล้วเอื้อยเสื้อแดงๆนั่นล่ะ
ถามหนูเหรอค่ะ
หนูนั่นล่ะหนู
หนูสิไปนั่งอันเช็ดหน้าจ้ะ
ระวังรถตำเด้อล่ะหนูนั่นย่างข้ามทาง
หนู
เป็นเปล่าเนาะ
มันสิเบิดผักอีตูจากสวนอัน
โอ้ยบ่
หนูเท่านี้
เป็นตะคริวเนาะ
ตะคริวค่ะ
เอาไปใส่
เอาหอยไปทั้งเพิ่ง
เอาจักหนึ่งผลงานเพลงเนี่ยพี่น้องไม่อยากฟัง
หัวเขา แต่เป็นผู้บ่าวคอย
เสียงคือออกดังเลย
โอ้เป็นเบาดิบัดนี้ค่ะ เก็บสุดเขาก่อน
สุดปลาก็เลยใส่สุดดำแท้ เอา ตำอันนี้สร้างยางบ่เบิ่งไรก็ได้
เดี๋ยวเดินไปเก็บของก่อน
เป้าหมายทางใดเฮามื้อนี้
ยังว่ามือโมโหงานไหม
นั่นแหละมือก็เอ้ยมื้อว่าบ่มีงาน
ขอสินอนอยู่แถวๆนี้ก่อน
หางานเนาะ คันบ่มีทางนี้ก็ลงกรุงเทพซั่นตัว
คนตัว
หาเนาะ
เพราะว่าผมก็เลยรู้คิว
แม่นมันเฮาก็เลยได้4มื้อเนาะ
อยู่ใน
บ่เขาก็เปิดไปนี่แล้วเปิดไป2มื้อต่อกันหม้องเดียวกันมื้อคืนนี่ตัว ไปเปิดต่อไปเลย เพราะว่ามันจังสิได้นอนมีหม้องนอนซะเด้ ไอ้พี่นอนไส ทางพี้หรือทางพู้น แถวๆนี้เนาะ
มื้อนี้เขาเล่นใส่ยังบ่ฮู้เลย
บ่มีหยังวะ
มื้อนี้บ่มีงานบ่
แม่นมื้อนี้บ่มีงานก็เลยว่านอนอยู่นี่แล้วจั่งอั่น
คือไปพักแม่ไปนอนน้ำนอง
ข้างทางนี่บ่
ตอนนี้เราเจ้าอยู่นี่ล่ะบ้าน
ใช่ๆๆมีหม้องลงก็เล่นบ่มีหม้องลงก็ นอนกินข้าวลิง <laughs>
เอากินข้าวลิงบ่แถวนี้มีลิงบ่
เออ มีแหล้วเนาะ
อยู่ไส
อุ๊ยคือเว้าดังได้อยู่แถวนี้นำหมู่นี้ติ <laughs> อุ๊ยอย่าเว้าดังหลาย เออไปพ้อกันเรา โอ้ยพี่น้องตาลิโตนชาติ บ่มีงานก็นอน พักแรม หาหม้องอยู่ ยังแต่เต็นท์เป่าพี่น้องเอ้ยฟ้าวกลับเบิดแล้วแต่ละคน มื้ออื่นสรุปแล้วเราไปจั่งใดอะไรยังไง
ฮะ
มื้ออื่นบ่มีงานแม่นบ่
มีอยู่แต่รอบอกคือว่าพัทยาจักหม้องใดบ่รู้คือกัน
อีหลีบ่นี่
ได้ยินว่าจั่งซั้นได้ยินน้องจุว่าจักแม่นบ่แม่น
ทันได้ได้หม้องลงผู้ลางคนก็ว่าอั่น
นอนนี่ก่อนบ่ซั้น
แม่นข้อยก็นอนนี่ล่ะข้อยเปิดห้องไว้หม้องมื้อคืนนี่ล่ะ
อยู่ไสหม้องนอน เอ้าคือบ่ไปนอนนำอ้าย
ข้อยต่อ เอาว่าเจ้าข้อยต่อไว้มื้อหนึ่งแล้วข้อยย้านแบบว่าอั่นนอนแล้วอั่น คิดว่ามันสิมีบ่มีก็นอนไว้ก่อนนั่นแหมตื่นขึ้นจั่งว่ากันท่าฟังงานจั่งซี้เดะ
เออ
คือบ่บอกซั้นเที่ยสิย่างไปสิได้หยับให้เอื้อย
บ่ได้ว่าสามารถ
เออไปๆๆๆคันคิดคำว่า บ่ไหวจริงๆเลยนี่
โอเคครับ
เอ้ากำลังสิมาถามข่าวก้อยก้อยไปแล้วติ
เอาก็ถามที่ราคา
<laughs>
ก็ถามเลยค่ะก้อยเก็บของอยู่
อั่น ก้อยพักไสน้อมื้อนี้
ก้อยพักด้วนนี่แหละค่ะ
พักไส
ข้าวไก่ดอกนี้ตึกไม้เลยค่ะนี่เอาตึกไม้ไปแล้วนี้
ไสล่ะ
ไงเดี๋ยวมาเบิ่งไฟเลยค่ะหลายบอ
โอ้โอ้ไฟนั่นติ
ค่ะจ้า
เอ้าคือมีแต่นกอยู่สิบ่นอน <laughs> ก้อยสิบ่นอนขี้นกติ
อะไรคะ
เอาว่าสิมาโอ๊ยเตอโอ๊ยเนี่ยพังของเพิ่นเบิดแล้วว่าสิมาถามน้องก้อยน้องก้อยเอ้า
เดี๋ยวออกไปจ้า
บ่แม่นน้องก้อยตัวนี้สิเนี่ย เอาตั๋วอีกแล้ว
ของเพื่อน
ป๊าดจั่งใดจั่งว่าอยู่ขึ้นฉากนำกันคือบ่ผู้ใหญ่ปานนี้ซั้นดอก
โอ้ยเป็นเบ้าอะไรเนาะ
<laughs> ลงร้านมาจั่งใดจั่งผู้ใหญ่ ขึ้นคักแท้ <laughs> ก้อยนอนแถวนี้ล่ะติ
วันนี้กับเข้าของเขาตรงนี้
<laughs> ว่าแม่นห้อง เหลียวเข้าไปจั่งใดจั่งนกบินพาบๆอยู่มีฮอดอีเกียเนาะ ก้อยสินอนได้จั่งใดล่ะ พู้นน่ะ ก้อยยังสิมานอนอีเกียจั่งซั้น เอ้า เก็บของก่อนทางนี้ <laughs> ป๊าดเตาแล้วก้อนหอมมื้อนี้
โอ้ยสาวเจอแต่
สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด
ก็ได้เตยล่าคุณเนาะ
เตาเก่งมากเลยวันนี้
เขานั่งกินข้าวอยู่คน
ผู้ใดล่ะ
เขานั่งกินข้าวอยู่หน้ารถคน
ผู้ใด เป็นหิวเนาะ
มาโบ
โอเค นี่พี่น้องน้องก้อยมาแล้วพักอยู่นี่ พักอยู่อั่นใกล้ๆงานนี่อ้ายจองไว้สองมื้อเพราะว่าบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิมีงานก็เลยพักไว้ยืน
ไอ้เป็นยืนบังยืนอย่าง
ไปภาคไหนเนี่ย ไปน้ำไปยุ่นนี่น้ำบ่
ก้อยพักแถวนี้บ่หรือไปไส
อยู่ตรงนี้แหละ
โอ้ย
500
บ่แม่นก้อยแหมบ่แม่นอ้าย
พักได้ที่พักอย่าง
ก็คือบอกไปแล้วว่าจังไหนดี
โอ้ก้อย
พอบางไง
<laughs> ก้อยนี่มาก้อยหรือเก่า โอ้ได้โอ้ยเพิ่นหมานปาก ของฝาก เอารถมารับละหอม
โอ้ย
<laughs>
เปีย
ว่าซั่น ก้อยอยากจะเต้นบาดเดียวคือเก่าไวแท้
โอ้ยไฟหลายพี่น้อง
ยังเกาะ
คนจำอะไรดีไฟมันหลายมันก็เลยงาม
ติ ลงหานมาก็เลยเป็นจั่งซี้ติก้อยน่ะ โอ๊ยเนาะ
เปียกปะนี่
เป็นผู้ใดกินข้าวบ่ โอ๊ยหิวข้าวเด้
มาแม่พี่
โอ๊ยหิวเป็นหิวข้าว
เอาบ่ไหว
พี่นั่ง
ป่าหวานป่า
เขามาขอรวมดื่มกับเพิ่น
พี่เหมียวว่าบ่กล้าเอิ้นดอก
สวัสดีอั่น พระเอกโบ้ครับ
โอ้สวัสดีครับ
<laughs>
โบวัชระบัวเมื่อไหร่ก็โบซ้อข่าวเมื่อนั้นแหละ
นำกันเนาะเอิ้นกันแล้วคันเอิ้นโบ้ขึ้นมาข้อยละง่วงอยู่บ่เซาโลด
เออ แม่
ได้หยังกิน
แพงปลาเผา
ทางนี้บ่ทันได้หิวอยู่อิ่ม
รวมดื่มงานวันเกิดพี่เพิ่น
โอ้ติโอ้สุขสันต์วันเกิดพี่
ตะบัน
เพิ่นชื่อหยังเกาะรึ
พี่เขียว
พี่เขียวอ๋อโอ้พี่อุ๊ยพี่แอนว่าพาบอกเขาไปดูทีบ
พี่เหมียว
ป๊าด
มาแบบพี่
พี่เราคือพร้อมนอนแท้วะ
พี่จะบอกชุดเก่าแต่เมื่อคืนนี่ไว้ถึงของพี่
ติ เห็นแต่เจ๊หอมเพิ่นนั่นเพิ่นแนะนำตัวเป็นนางเอกกันโอ๊ยโทษๆๆโอ๊ย
จะมาทำได้
บ่บ่เย็น
โทษๆนางเอกหอมเพิ่นนั่นกำลังอั่นได้ของหอบเอาของฝากเต็มเต็นท์อยู่เพิ่นบ่มาง่ายดอกเพิ่นได้แนวกินแล้ว
กระเป๋าน้ำเปล่าน้ำอันนี้ก็มี
บ่
เบิ่งรถยังมาอยู่ ล่ะ
เขากำลังเก็บของ
ตีห้าได้กลับ
ฮะอิหยังเกาะ
ตีห้า
สรุปเราเล่นอยู่ไสมื้อนี้โอ๊ยเมื่อย
โอ้ยมันแน่นแท้
บ่มี เขาคือว่ารออยู่ซั้นไอ้เข็มว่ารอว่าซั้น
จะดูดจะ
แม่นบ่รอฟังแม่นบ่
อันนั้นแล้ว
ของพรุ่งนี้แม่นบ่นี่
มันเหลือหน่อยๆดูดเอาส่วนนั่นเอง
พรุ่งนี้คือรอฟังว่าที่ไหน ใช่แต่เรามีหม้องพักแล้วพี่น้อง โอ๊ยเนาะพี่น้องชีวิตหมอลำจั่งซี้ล่ะ สถานการณ์แบบนี้ลุ้นงานมื้อต่อมื้อบ่มีก็บ่ได้เล่นมีจั่งได้เล่น สถานที่แต่ละสถานที่ เวลาก็บ่บอกบ่ถูกอีกขอได้ส่ำใดก็เล่นส่ำนั้นนะครับพี่น้องเอ้า เห็นใจให้กำลังใจกันไปเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจ Happy Birthday น้องจินด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ย อันนี้เอาไฟออกก่อนแป๊บหนึ่ง เอาไฟหันไฟไปทางไหนก่อนแป๊บหนึ่ง
เลยตินั่ง
เออๆงามๆ
เฮ็ดดีๆนะไอ้เต้า
บ่หายเข้าทายน่ะเจ้าของเด็
สุขสันต์วันเกิดอยู่ดีมีแรงเฮงๆปังๆเด้
เอามือนี่คือแต่งหน้าฉ่ำ
อ
สวัสดีค่
ดีแท้
อันใบเอ่ยแต่งให้
ะ
เอาเลิศจ้างซุมือเลยบัดนี้มันเลิศ
ขอบคุณหลายๆจ้า
แม่น
ขอบคุณพระเอกโบ้นะคะ
สุขสันต์วันเกิดอยู่ดีมีแรงมั่นหมานไปตลอดไปเด้อแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงสำหรับน้องจินเพราะว่าวันเกิดน้องจิน
โบวัชระ
อันนี้จิน
คุณหลายๆจ้า
พี่น้อง
จินบ่
อันนั้นจินจินนั่น
อุ้ยโบกับปันปันมาเจอกันแล้ว
อันนี้จินเจน
อ่ะ
<laughs> สมเอ้ยยังเกาะ
อันนี้ปันปัน
จินเจนนี่คือ
อันนี้โบโบอันนี้จินจิน
แต่ว่าแต่งนาน หนักกว่าเขาอีกข้อยนี่
เออแมนอยู่หนูลืมสังเกตเอาอีหลี
เออ บ่ได้เห็นหน้ากันโดนในกระโบกเพราะอยู่เต้นไกลกันก็บ่ได้ไปถามข่าว
อ่า
หน้าช้ำก็อันนั้นอีก
มันบ่วางต่างคนต่างบ่วางอีหลีน่ะ
เออหน้าช่ำก็เฮาอีก
เอ้ามันขึ้นบ่ได้ตรงกันจักเทื่อเดะมัน
เบิ่งแน่ อันนี้นะพี่ปันปันค่ะพี่น้องคะ
อันนี้ก็ท่าแต่คิวแต่งหน้า
มาเบิ่งหน้าพระเอกโบมาที่นี่โอ้น
หวานก็เฮาอีกปะเนี่ย จะแม่นบอกคัก
หลาย
แม่นบ่
บอกแน่บอกตาโอ๊ย
บ่ให้ใบเอ่ยแต่งให้มันก็เลยหวานจักหน่อย
เอาพี่น้องผู้ใดกิน
อีล่ะพี่น้อง
สวัสดีพระเอกต้นครับ
ฮอดโบวัชระ
พระเอกต้นก็น้อยๆว่ะ
<laughs> พระเอกต้นน้อย
โบนะคะ
คือกันให้
เอาเฮากลับบ้าน
เอาไปเดินทางปลอดภัยสุขุสุขคน ลำลาเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้นะครับ